วันนี้เราจะมาทำเมนู ของคุณหนูนะคะ เด็กคนไหนที่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์นะคะ ลองดูเมนูนี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะ ลูกสาวก็ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะคะ ก็เลยพยายามหาเมนูอะไรที่เขากินเนื้อสัตว์ได้นะคะ เมนูนี้เลยค่ะ ไก่ฉีกนะคะ เราไปอบนะคะ หม้อลมร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ เราจะเอาเนื้อไก่นี่นะคะ ไปต้มนะคะ เอาน้ำเนื้อไก่ลงไปต้มให้มันสุกนะคะ เมื่อสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสและฉีกนะคะ เมื่อไก่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ มาฉีกนะคะ ฉีกออกเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ มาฉีกกัน นี่ค่ะ ค่อยๆฉีกไปนะคะ เด็กๆเขาก็จะ ทานง่าย เด็กบางคนที่ไม่ค่อยชอบทานเนื้อสัตว์นะคะ เพราะเขา หลีกเลี่ยงการกินอะไรที่มันคำใหญ่ๆนะคะ บางทีต้องหาเทคนิคนิดนึง ก็จะฉีกให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บางทีเราให้เขากินอะไรชิ้นใหญ่เขาจะบ้วนจะคายนะคะ เด็กๆ แต่นี่เป็นไก่ฉีกนี่เป็นเมนูเด็กที่ โตขึ้นมาหน่อยนะคะ เด็กเล็ก ก็จะเป็นสับมากกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไป อบนะคะ มันก็จะมีความ แข็งแล้วก็มีความกรอบนะคะ ถ้าเด็กเล็กๆก็ต้องเป็นเอาไปสับ เป็นไก่สับแต่อันนี้จะเป็นไก่อบ เป็นไก่ฉีก ไก่ฉีกแล้วเอาไปอบ นี่ค่ะ เราจะฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ชิ้นไหนใหญ่ๆก็มาฉีก ฉีกต่อ พอเราฉีก ได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เราจะใช้ซอสฝาเขียวนี่นะคะ นี่นะคะ ซอสฝาเขียว ใส่เลยค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เทไปเลยค่ะ เทเลยค่ะ เทให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสดีนะคะ นิดนึงเพื่อความนัว แต่ถ้าบ้านไหนไม่ต้องการใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกเลยค่ะ คนเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้นะคะ หลังจากเราปรุงเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป อบกันนะคะ ใส่หม้ออบลมร้อนกันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ กินกับข้าวต้มก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ค่ะ เด็กๆอยู่บ้านให้เด็กๆมาช่วยทำก็ได้นะคะ จริงไหมคะ <laughs> เมนูนี้หนูชอบที่สุดเลย เมื่อเราคลุกกันได้ที่แล้วนะคะ ปรุงเสร็จดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ในหม้ออบลมร้อนกันนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่ใส่ รสดีนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลทรายแทนได้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายแทนได้ค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนชาพอค่ะ จากนั้นเราก็เทใส่ หม้ออบลมร้อนของเราที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เทให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอบด้วยความร้อนประมาณ 180 นะคะ 180 ประมาณ 15 นาทีค่ะ นี่นะคะ กระจายเขาให้ทั่วๆนะคะ ใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ ความร้อนที่ 180 นะคะ 15 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้แล้วเมนูไก่ฉีกอบกรอบ กรอบๆ อร่อย